สวัสดีครับ ผมลี่อาร์ซีนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวไอสมาชิกใหม่ของผมนะครับ เพิ่งได้มา ก็เลย จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า รถผมนั้นได้มาเป็นยังไง เนี่ย วันนี้ว่าจะทำอ่า บังโคลนครับ ใส่ล้อหลัง อ่า คร่าวๆคือรถผมมา มาจะเป็น body ที่เล่นไม่ได้นะครับ ก็จะมีตัวล้อ ล้อเหมือนโครงสร้างรถไถนะครับ มีเกียร์ มีเอ่อ servo มา แต่ว่าไม่มีตัว อ่า servo ตัวนี้ยกขึ้นยกลงนะครับ ก็เลยทำการเอาให้เล่นได้ซะก่อนก็คือผมมาติดตั้งอ่า servo เป็น servo นะครับ โยกขึ้นโยกลงได้ แล้วก็เลี้ยวตอนมาก็เลี้ยวไม่ได้ก็ทำการให้เลี้ยวได้ครับ ก็เลี้ยวได้ ทำพอได้เล่นนะครับ ล้อมาก็ผมเปลี่ยนเป็นลูกปืนหาลูกปืนใส่ servo ได้มาก็ตัวติดรถมาก็มีปัญหาครับก็ใส่ใหม่ แล้วก็มีใส่ speed receive เข้าไปครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับรีโมทนะครับ ก็เล่นได้ปกติ แต่ว่ามันเป็นเกียร์เขาเรียกเกียร์ทามิยาหรือเปล่า ผมดึงมาที่เกียร์หนึ่ง แต่ว่าพอเวลาเราเล่นมันล้อมันใหญ่นะครับ มันขับมอเตอร์มันขับขับหนัก ก็คือทำให้ไอตัวตัว speed เนี่ยร้อนครับ ร้อนแบบร้อนจีเลย ผมก็เลยทำการอ่าติดตั้งติดตั้งอ่าพัดลม พัดลมนี้เข้าไปฮะ ดูดอย่างแรง แต่ว่าไม่กินไฟเท่าไหร่ครับ ประหยัดอยู่ แล้วก็วัดโวลต์พอได้เล่นซะก่อน โดยรวมก็ประกอบเล่นได้ก็โอเคครับ แต่ว่าคือผมได้มาก็คือ มันเล่นแล้วมันเกิดการกระแทกก็คือไอตัวงานมันจะเป็นไม่ใช่เหล็กนะครับ น่าจะเป็นงานปริ้น สาม ดี ก็คือเวลาโดนอะไรงัดแรงๆกระแทกแรงนะ ถ้าตรงไหนมันอ่อนก็คือมันจะหัก ก็คืออันดับแรกคือตัวเนี้ย ตอนยังไม่มี servo ไปชน ชนบ้านเนี่ยเล่น แล้วมันหักครับตรงเนี้ย ผมก็เลยทำการเอาเหล็กดามนะฮะ ดามทั้งสองฝั่งเลย ไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับ นานๆไปถ้ารับไอ้น้ำหนักเยอะๆเนี่ยมีโอกาสหัก เป็นงานปริ้น สาม ดี ครับ แต่ถามว่าแข็งแรงไหมก็แข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่สู้เหล็กเหมือนเดิม แต่ว่ามันเป็นโครงสร้างมาให้ผมก็เลย ต่อยอดจาก ช่างบอย ได้ มาจากกับช่างบอยครับ ตอนแรกถ้าจะซื้อมาประกอบแล้วก็ทำใหม่โอ คงใช้เวลานานครับ เฉพาะล้อนี่ก็ หลายตังค์อยู่ อันนี้ล้อล้อไม่ใช่ ไอ้ ยางนิ่มอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นงานน่าจะเป็นงานปริ้น สาม ดี เหมือนกัน โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ แต่วันนี้ก็คือ ทำเนี่ยก่อน ให้พอเล่นได้ซะก่อนครับ แต่ไม่รู้ว่าบอดี้หรือว่าโฉมจะออกมาไง คอยติดตาม คลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ